สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่วงการคนอ้วน อี พี ที่ สิบเอ็ด วันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินลูกชิ้นปิ้งที่อร่อย อยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดง จากอนุสาวรีย์เข้าช่องดินแดง ตรงมาทางวิภาวดีไม่ต้องลงอุโมงค์ เป็นร้านรถเข็น ขายอยู่ข้างซอย ตึกไทยวิวัฒน์ประกันภัย ร้านนี้จะขายอยู่สองช่วงเวลาและขายสองที่ ขายที่ตึกไทยวิวัฒน์จะขายประมาณ สิบเอ็ดโมง ถึงบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็จะย้ายไปขายที่ปากซอยศรีอยุธยาซอยหก เริ่มขายประมาณสี่โมงเย็น ลูกชิ้นก็ไม้ละแปดบาทนะครับ ก็มีหมูมีไก่ ไม่มั่นใจว่ามีเนื้อหรือเปล่าลืมถาม ลูกชิ้นหนึ่งไม้ก็มีสี่ลูกนะครับ ก็ตกลูกละประมาณสองบาท แต่ลูกค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ถือว่าแพงถ้าเรายังไม่ได้ชิมนะครับ แต่พอเราชิมไปแล้ว โอ้โห สมราคาครับ อร่อยมากครับ ร้านนี้คะแนนเต็มสิบก็ต้องบอกว่าไม่หักเลยสักคะแนนครับ ด้วยความอร่อยและราคาที่เหมาะสม เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า งำ <laughs> ลูดทีละสองครับ เข้าไปทีเดียวสี่ แล้วก็เคี้ยวอย่างเพลินครับ อร่อยจริงนะครับร้านนี้ ด้วยตัวลูกชิ้นที่แบบผสมแป้งค่อนข้างน้อยครับ กับน้ำจิ้มที่ค่อนข้างที่จะอร่อย ผมก็ถามลุงเขาว่าเขาทำเองหรือเปล่านะฮะ เขาบอกว่าไม่ได้ทำ รับมาอีกทีหนึ่งครับ ก่อนจากไปครับ ก็ต้องตบด้วยมุกเสี่ยว ถ้ามีใครมาถามเราว่าทำไมถึงยังไม่มีใคร ก็ให้บอกไปว่า ที่ลาบไม่ขม เพราะดีไม่พอ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมจนจบครับ